はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกำลังเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปรีวิวใน part นี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวแพ็กเกจที่ได้มีการประกาศเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการซะอีกนะครับ กับตัวเซตที่มีชื่อว่า Aelio Town Swimsuit Pack นะครับ ซึ่งเซตนี้ก็ได้มีการเริ่มจำหน่ายไปตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2021 ที่ผ่านมา ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอเริ่มรีวิวจากทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global กันก่อนนะครับโอเค เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ Global เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิดหน้าเมนูขึ้นมา แล้วก็มาดูที่หัวข้อรูปรถเข็นที่เป็นหัวข้อ shop ตรงนี้ จากนั้นก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็น AC SC Shop แล้วก็เลือกหัวข้อแรกทีหนึ่งที่เป็นร้านค้า AC Shop นะครับ คือแพ็กเกจในครั้งนี้เนี่ยก็มีการขายที่ร้านค้า AC Shop เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือจะเป็น 2 แพ็คนี้นะครับ มันจะเป็น Aelio Nada Deluxe Pack กับ Aelio Nature Deluxe Pack นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้คือแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้นั่นเอง ซึ่ง 2 อันนี้นะครับ มันจะเป็นเซตของฝั่งชายกับของฝั่งหญิงแยกจากกันนะ ก็คืออันแรกนะคะที่เป็น Nada Pack นั้น มันจะเป็นของเซตฝั่งชาย จะมีราคาอยู่ที่ 4,300 AC ส่วน Nature ที่เป็นเซตฝั่งหญิงนั้นจะมีราคาอยู่ที่ 4,500 AC นะครับ ราคาจะมากกว่าเล็กน้อยนะ เนื่องจากว่าชุดของฝั่งหญิงเนี่ยมันจะมีอ c เซสซอรี่ที่มากกว่าอยู่ 1 ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ 2 แพ็คนี้เราก็สามารถซื้อที่ตัวร้านค้าของตัวเกมได้เหมือนกันนะ มันจะเป็นในฐานะ DLC นะครับ มันก็จะมีการขายอยู่ที่ Microsoft Store Steam แล้วก็ Epic Game ด้วย ซึ่งเซตฝั่งชายเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 41.99 เหรียญสหรัฐ ส่วนเซตฝั่งหญิงนั้นจะมีราคาอยู่ที่ 43.99 เหรียญสหรัฐนะครับ คือทางร้านค้า AC Shop เอยหรือว่าจะเป็นหน้าร้านค้าของตัวเกมก็ตาม ราคามันเท่ากันหมดเลยนะ เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของตัวค่าเงินหรือไม่ก็ภาษีเนี่ยที่ทำให้ราคาอาจจะมีการแตกต่างกันอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่สะดวกซื้อฝั่งไหน หรือว่าคิดว่าฝั่งเนี้ยมันคุ้มค่าที่สุดแล้วก็สามารถซื้อที่ฝั่งนั้นกันได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวไอเทมกันบ้าง ในเรื่องของไอเทมนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยสองแพ็คนี้มันจะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือจะเป็นตั้งแต่ MTN Swim Claw ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัว N House Cap Door นะครับ คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันทั้ง 2 อันเลยนะ ก็จะประกอบไปด้วย MTN หรือก็คือเป็น motion การเคลื่อนไหวที่เป็นท่าว่ายน้ำอันใหม่ แล้วก็จะมี Stamp ไอนะ Light the Way Premium Set 15 วัน 2 ใบ Material Storage 15 วัน 2 ใบ N Rare Drop บวก 50% 3 อัน NEFP บวก 10% 3 อัน บัตร Salon Free Pass 1ใบ แล้วก็ N Half Scrap Door อีก 5 อันนะครับ นี่คือสิ่งที่ 2 เซตนี้จะให้กับเราเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าในเรื่องของตัวชุดเนี่ย ก็คือจะเป็นชุดของฝั่งชายกับของหญิงที่จะแยกจากกันนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าใครที่ซื้อที่ร้านค้า AC Shop เนี่ย 2 อันนี้นะครับ เราซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อ ID นะ คือเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเซตก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว Start Therapy Pack เลยที่สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลในเรื่องของตัวเซตที่เราสามารถซื้อได้ของฝั่ง Server Global นะก่อนอื่น ก่อนที่เราจะกลับไปที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูร้านค้าตรงนี้กันสักหน่อยก็แล้วกัน ก็คือเป็นร้านค้าที่เป็นในเรื่องของตัว item trader ตรงนี้นะครับ
Hello.
เมื่อเรามาคุยกับ NPC เราจะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตัว Item Recycle กับ Item Exchange ใช่ไหมซึ่งตอนนี้นะครับในเรื่องของตัว Item เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเฉพาะของทางฝั่ง Server Global นะแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม Item ที่เป็นของแพ็กเกจอันนี้เข้ามาที่ตัวหัวข้อ Exchange Item เหมือนกันนะครับทีนี้กลับไปดูฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันอีกครั้งนะครับเราก็ทำการเปิดหน้าเมนูร้านค้า AC Shop ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าแพ็กเกจ2อันเมื่อกี้นี้ก็มีการขายที่ร้านค้า AC Shop ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ชื่อก็เหมือนกันไอเทมก็เหมือนกันราคาก็ยังเท่ากันอีกด้วย แล้วก็นอกจากนี้จะยังมีการขายที่บนหน้าร้านค้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น store ของทางฝั่ง PlayStation Store กับ Nintendo eShop นะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็เหมือนกันอีกด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น 4,300 เยนกับ 4,500 เยนตามลำดับเลย เพราะฉะนั้นหากว่าใครที่สะดวกซื้อฝั่งไหนเนี่ยก็สามารถซื้อไปใช้งานกันได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะสองแพ็คนี้จะมีการจำกัดว่าสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อ ID เหมือนกับทางฝั่ง Server Global ด้วยนะครับแล้วก็เหตุผลที่ให้ไปดูตรงร้านค้า trader เมื่อกี้นะครับนั่นก็เพราะว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีการขายอีกหนึ่งแพ็กเกจที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global จะไม่มีนะกับตัว Starter Package นะครับ Starter Package เนี่ยจะมีเฉพาะของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้น แล้วก็จะมีการได้รับไอเทมที่มันเหมือนกันด้วยนะ แต่ว่าจุดที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของตัวชุดนะครับ คือในเรื่องของตัวชุดไม่ว่าจะเป็นชุดฝั่งชายหรือชุดฝั่งหญิงเนี่ยมันจะได้รับมาในฐานะตัวไอเทมเหรียญซึ่งจะเป็นเหรียญที่มีชื่อว่า Aelio Base ซึ่งเหรียญ Aelio Base นะครับเราจะต้องเอาไปแลกกับ NPC คนเมื่อกี้นี้ ก็คือจะเป็นร้านค้าข้างล่างตรงนี้เลยนะครับไหนดูซิเราลงมาดูที่ร้านค้าไอเทม trader จากนั้นก็เลือกหัวข้อที่ 2 ที่เป็น Item Exchange นะครับ และเราก็จะเห็นว่ามันจะมีไอเทมที่มันเป็นชุดเซตของตัวแพ็กเกจเมื่อกี้นี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าตัว Starter Package เนี่ยเราจะได้รับในเรื่องของตัวเหรียญ Aelio Base มา แล้วเราก็นำเหรียญเนี่ยมาแลกของได้ตามใจชอบเลยนะครับ คือข้อดีของเซตเนี่ยก็คือเราจะสามารถทำการ mix and match ได้ คือถ้าเป็นของแพ็กเกจเมื่อกี้นี้ มันจะเป็นชายไปเลยกับหญิงไปเลยใช่ไหมแต่เนี่ยเราสามารถทำการ edit ได้ว่าเราจะเอาส่วนนี้นะ เราไม่ต้องการส่วนนี้เราก็สามารถเก็บเหรียญเนี่ยไปแลกส่วนอื่นกันได้ ซึ่งก็จะมีการบอกจำนวนอยู่ตรงนี้นะครับว่าอย่างเช่นอันนี้เป็นชุดของฝั่งหญิงใช่ไหมใช้ 3 เหรียญส่วนผมใช้2 accessory บางอันก็ใช้ 1 ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถนำเหรียญเหล่านั้นมาทำการแลกได้ แต่ว่าจะได้เหรียญมาทั้งหมด 12 เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวชุดก็อาจจะให้ดูแล้วกันขยายจอนิดนึง แล้วก็นี่จะเป็นไอเทมที่เราสามารถได้รับอาจากการที่เรานำเหรียญเนี่ยมาทำการแลกแล้วก็มันจะเหมือนกับทางฝั่งตัวแพ็กเกจ2อันเมื่อกี้นี้ด้วยนะครับ และนั่นก็เป็นเรื่องของตัว Aelio Base ที่เราได้รับจาก item code ของตัว Set Starter Package นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว item code ที่ว่านี้เนี่ย นอกจากได้รับตัวเหรียญแล้ว ก็จะมีการได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัว motion การว่ายน้ำในเรื่องของสแตม premium set อะไรพวกนี้ มันจะเหมือนกับทางฝั่ง Aelio Town เลยนะครับ เพราะฉะนั้น2เซตเนี่ยมันก็เลยจะเหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่ตัว Starter Package จะแตกต่างกันเนี่ย ก็คือเราจะรับของในโลกจริงด้วย ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวแผ่นเกมนะครับ ซึ่งก็จะมีการจำหน่ายอยู่ 2 ราคา ก็คือจะเป็น 5,489 เยน อันนี้เป็นราคาที่รวมภาษีแล้วนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นของทางฝั่ง PC แล้วก็ PS4 นะครับ แล้วก็สำหรับฝั่ง cloud จะมีราคาอยู่ที่ 4,939 เยนนะครับเหตุผลที่มันถูกกว่านี้นะก็เพราะว่าถ้าหากซื้อแบบ cloud เนี่ยมันไม่มีในเรื่องของแผ่นเกมนะคือในเรื่องของตัวแผ่นเกมเนี่ยจะมีแค่ของฝั่ง PC กับ PS4 ก็เลยมันจะมีการแยกมาเป็น 2 ราคานะครับแล้วก็นอกจากนี้นอกจากตัว Starter Package ธรรมดาแล้วมันยังมี Starter Package ที่เป็นแบบ Limited Edition ด้วยนะครับซึ่งแบบ Limited Edition เนี่ยก็จะได้รับของที่เหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัวกล่องที่จะมี Artwork ของตัว New Genesis แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Mini Soundtrack ด้วยซึ่งจะเป็นแผ่นเพลงธีมของตัวเกมนั่นเองนะครับก็มีการจำหน่ายอยู่2ราคาก็คือจะเป็น 6,589 เยนสำหรับ PC กับ PC แล้วก็ฝั่ง cloud จะเป็น 6,039 เยนนะครับใครที่สะดวกซื้อสะดวกรับของเนี่ยก็สามารถซื้อในเรื่องของตัว Starter Package ได้แล้วก็นอกจากนี้ถ้าหากว่าเรามีการซื้อกับหน้าร้านค้าต่างๆเนี่ยก็จะมีการได้รับของแถมเพิ่มเติมด้วยก็อย่างเช่นจะเป็นเรื่องของตัวโปสเตอร์เอยภาพแขวนเอยหรือไม่ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่เราสามารถทำการปรับเปลี่ยนสีกันได้ด้วยนะครับอันนี้คือรายละเอียดของตัว Starter Package แบบปกติแล้วก็แบบ Limited Edition นะครับโอเคครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดของเซตแพ็กเกจในครั้งนี้นะครับก็คือจะมี Aelio Town Swimsuit Pack ที่มีการจำหน่ายทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global ด้วยส่วนอีกอันหนึ่งนั้นจะเป็นตัว Starter Package ที่มีเฉพาะของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะมีของที่เป็นในเรื่องของตัวแผ่นเกมที่มันอาจจะไม่สะดวกสำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global ก็ได้ก็เลยทำให้มีเฉพาะแค่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับทีนี้เรามาเริ่มลองซื้อกันดีกว่าซึ่งแน่นอนว่าผมจะขอซื้อจากตัวร้านค้า AC Shop ตรงๆเลยกันละกันนะครับแล้วก็ทำการเปิดร้านค้า AC Shop ขึ้นมาจากนั้นก็มาดูที่แพ็กเกจตัวนี้นะครับแน่นอนว่าเราเล่นตัวละครหญิงเป็นหลักใช่ไหมก็ซื้อในเรื่องของตัวเซตฝั่งหญิงมาในราคา 4,500 AC นะครับก็ทำการคลิกไปแบบนี้แล้วก็ทำการกดสั่งซื้อตอนนี้เราก็จะทำการซื้อในเรื่องของตัว Aelio Naje DX Paku ก็คือเป็นเซตของฝั่งหญิงนั่นเองนะครับทำการกดตกลง ตอนนี้ก็มีการจำหน่ายเสียเงินไป 4,500 AC เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวเซตเนี่ยมันจะมาในฐานะตัวไอเทมแบบนี้นะครับนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอเทมเนี่ยเด้งเข้ามาในตัวเลยนะครับซึ่งหากใครที่ของเต็มเนี่ยมันก็จะเด้งไปในคลังเก็บของนะก็คือจะมีอะไรบ้างก็คือจะมีเรื่องของตัวชุดของฝั่งหญิงต่างๆไม่ว่าจะเป็น accessory ทรงผมจะมีเรื่องของตัวบูทที่เป็น RN EXP N Land Drop ใช่ไหม Premium Set 15 วัน2ใบ ในเรื่องของคาร์ material 15 วัน 2 ใบแล้วก็มี motion การว่ายน้ำแล้วก็มีสแตมป์ด้วยใช่ไหมสแตมป์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลืมบอกไปเลยไอเทมบางอย่างตรงเนี้ยมันก็สามารถซื้อขายกับผู้เล่นได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูซิว่าไอเทมอะไรบ้างที่ได้รับจากแพ็คนี้และเราสามารถทำการซื้อขายกันได้นะครับมากันที่ My Shop ใช่ไหมแล้วที่ในเรื่องของร้านค้าจากนั้นนะครับไอเทมที่วางได้เนี่ยก็คือจะมีตั้งแต่ตัวสแตมป์ในเรื่องของ accessory แล้วก็ชุดต่างๆแล้วก็รวมไปถึง motion กันด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะสามารถซื้อขายกันระหว่างผู้เล่นได้เพราะฉะนั้นหากใครที่ไม่ได้สะดวกจะทำการซื้ออะไรเงี้ยก็สามารถเก็บเงินในเกมแล้วก็ไปซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูราคากันหน่อยสิ โอเค ทำการวางไอเทมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันทีละอย่างเลยนะ ก็เริ่มจากตัวสแตมไอนะนะครับ สแตมไอนะตอนนี้มีการขายอยู่ที่แค่ 200,000 เองนะ หมายความว่าถ้าใครที่ต้องการสแตมลายไอนะอันนี้ก็สามารถมาซื้อกันได้ไม่ยากเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นเหมือนแบบเป็นอ c เซสซอรี่ที่เป็นดอกไม้บนหัวนะครับ ราคาอยู่ที่ 430,000 เลยเหรอ โอ้ จัดว่าราคาค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะถัดมาจะเหมือนกับเป็นดอกไม้ประดับตรงบริเวณรองบริเวณเท้านะครับ ก็คือจะมีราคาอยู่ที่ 239,000 อันนี้ราคาถูกสุดเลยนะ ถัดมาจะเป็นเรื่องกับทรงผมของฝั่งหญิงนะครับ ทรงผมจะมีราคาอยู่ที่โอ้ประมาณ 8 จนถึงประมาณ 900,000 เห็นจะได้ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของตัวเหมือนกับเป็นส่วนของ body paint ที่จะเป็นตรงบริเวณข้อมือแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 218,000 งั้นเหรอ ถัดมาจะเป็นเหมือนกับเป็นbody paint เหมือนกันนะ ก็คือจะเป็นลายตรงบริเวณอาขานะครับ จะมีราคาโอ้500,000เลยเหรอโอ้ราคานี่เริ่มแรงใช้ได้เลยไหนเด้ออาตมาอันนี้ก็จะเป็น tattoo ที่เป็นลายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบ B นะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 450,000 เห็นจะได้ ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัวชุดนะครับ ชุดแบบ B อันนี้มีราคาอยู่ที่ 1 ล้าน โอ้โหล้าน7ล้าน8แล้วก็ไปถึง 2 ล้านด้วยซ้ำนะครับ ราคานี่จัดว่าแพงสุดเลยใช่ไหมเหมือนจะแพงสุดกว่าทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น motion การว่ายน้ำนะครับ motion การว่ายน้ำจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 ต้นๆจนถึงประมาณ 500,000 นะครับนี่คือราคาเซ็ตของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นยาน 8 นะ ซึ่งอันนี้ราคาแต่ละยานแต่ละเซิร์ฟเวอร์ก็ขอให้ไปดูกันเอาเองกันแล้วกันนะครับว่ามันมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง ก็สามารถเก็บเงินไปซื้อใช้งานกันได้เลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ขายหรอกนะ อันนี้ผมแค่เอามาตั้งให้เห็นราคากันเฉยๆนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของเซตแพ็กเกจที่ผมเอามารีวิวกันใน part นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเซตพวกนี้มันจะอยู่แบบยาวๆ ไม่มีการจำกัดเวลาเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ยังไม่สะดวกซื้อตอนนี้ก็สามารถเก็บรวบรวมเงินเนี่ยไปซื้อในภายหลังก็ได้ หรือว่าจะเก็บเงินภายในเกม มาซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็อาจจะมีการซื้อของเซตฝั่งหญิงเนี่ยมาอีกอย่างละอันก็ได้ เพราะว่าอันนี้นะครับถ้าหากเรามีการกดใช้งาน2ใบเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครเลย เดี๋ยวก็จะไปค่อยๆตามเก็บอีกทีหนึ่งหลังไมค์กันแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับตัวสแตมกับเรื่องของตัวท่าว่ายน้ำเนี่ยก็คงเห็นในตัวอย่างการคลิปกันไปแล้วเนอะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราขายไม่ได้ก็คือจะเป็นพวกไอเทมบูธ2ตัว แล้วก็พรีเมียมเซตกับในเรื่องของตัวค้างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราซื้อขายกันไม่ได้แต่ที่เหลือเนี่ยสามารถซื้อขายกันได้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของเซตที่มาพูดถึงกันในครั้งนี้ แล้วก็ถามว่าครั้งหน้ามีแพ็กเกจอะไรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทำเป็นคลิปรีวิวกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน